ทำอะไร
ถ้าจะวางให้มันมี
มันขึ้นลา
ขึ้นมา
อืม
ไม่ใช้
มันมันไม่มันมันเป็นตั้งโอ๋ป่าวะ
ตั้งโห
มันไม่ใช่ผักชีผักชีซะทีเดียวอะ
ใช่
ใช่ไหม
ตั้งถุงเนี่ยนะอย่าใส่เยอะนะ
คุณไม่ชอบใช่ไหม
ไม่ชอบแต่ไม่ได้ชอบแบบว่ากินเพียวๆหมดกำเลยนะไม่ไหว
โอเคเราก็ใส่วันละนิดละหน่อยแล้วกันเราอยู่อีกตั้งสองวัน
ใช่เราอยู่พรุ่งนี้มาถึงมะรืนนี้สายๆเรากลับ
อืมถ้าเหลือก็ให้พนักงานโรงแรมเอาไปกิน
ใช่
ป้าบอก coriander มันไม่ใช่ coriander น้ำเย็นเย็น ล้างทีละเส้นกันเลยทีเดียว ไลฟ์ต่อต่อไม่ได้ก็ไลฟ์ใน Facebook อ่ะเอ้ยไม่ใช่ ไลฟ์ใน YouTube ล้างผักนะคะอยากกินผักมาก ซื้อมากำละ สิบรูปี ประมาณสี่บาท ป้าบอกผักชีแต่ว่าพอเอามาล้างแล้วมันไม่ใช่ผักชีแล้วอ่ะ มันเป็น ขึ้นช่าย การ จะกินผักสดที่นี่ต้องพยายามมากๆนะคะ เพราะว่า หิมะมันปกคลุมไปทั้งเมืองเลย ต้องรอจังหวะ วันนี้ก็ หาจังหวะ ออกไป ซื้อผักกับป้า สดมากกำละสิบรูปี แล้วก็ได้ผัก อันเนี้ย เออ มัน ความรู้สึกนะ มันคล้ายๆกวางตุ้ง แต่คิดว่า อืมกลิ่นมันเขียวๆแปลกๆอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไม่รู้ผักอะไร นี่ มีใครรู้มั่ง คือโหยผักมากอยู่ที่นี่ นี่วันนี้โชคดีมากได้ผัก พอเรามาอยู่นานๆใช่ไหม เราก็จะอยากกินอาหารเราเป็นธรรมดา เราก็จะทำทุกวิถีทางให้ได้กินอาหารของเรา แต่ที่นี่คือดินเยอะมาก ต้องล้างดีๆนะจ๊ะ เราพักที่โรงแรมนะ ไม่ได้พักที่บ้าน เดี๋ยวเราจะใช้กาน้ำร้อน ต้มผักแล้วก็ต้มมาม่า เพราะว่า เราไม่ได้เอา หม้อต้มมา นี่ผักนี้ ถุงละสองร้อยรูปีแพงมาก โคตรแพง แต่ว่าอยากกินผักแล้ว มันไม่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย และตอนนี้ที่ต้องการมากที่สุดคือ มะม่วงน้ำปลาหวาน ใกล้ละใกล้เสร็จละ เราตัดเอาส่วนที่มันเป็นดินออกนะคะ ไลฟ์นี้ ทำให้ดูว่า <laughs> การเอาตัวรอด ในเมืองหนาว ทำยังไงได้บ้าง มีดก็ซื้อใหม่นะนี่ ซื้อที่นี่ เพราะว่าไม่ได้เอามา อ้วนมีดซื้อมากี่รูปี
หกสิบห้ารูปีครับ
โอ้ หกสิบห้ารูปีเลยเหรอ
ใช่ครับ
หกสิบห้ารูปี เป็นเหมือนใบเลื่อยเนาะมีด
ใช่ครับเป็นเหล็กน้ำพีครับ
โอ้เป็นเหล็กน้ำพี ตลกละ แต่แคลนี่มันก็จะลาโลกเราเหมือนกันนะเนี่ย มีมีส่วนที่เหลืองๆอยู่เหมือนกัน ดีนะซื้อผักป้ามา แคลพร้อมจะลาโลกมาก ไอ้ที่เหลืองตัดทิ้งเลยนะ
จ้า
ไม่เสียดายนะ
ไม่ต้องเสียดายครับไม่ต้องเสียดาย
โอเค คือดินก็ฉ่ำอะ คิดว่าน่าจะ import นะผัก นี่ ใช่ไหม
อะไรนะครับ
ไอ้ผักแคลนี่น่าจะ import มา
import มาจากไหน
ไม่รู้ดิ ไอ้ผักไอ้นี่น่ะ ผักกวางตุ้งไต้หวันนี่ มาจากเดลีไหม
เป็นไปได้
ขึ้นเครื่องบินมา หลังจากเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไป ต้มมาม่ากัน ขอจานอีกอันนึงเดี๋ยวล้น แต่เราไม่ได้เอาจานมาเลยใช่ไหม
ไม่ได้เอามาครับ
เอามาแต่ถ้วยใช่ไหม
เอามาแค่สองใบเองนะ
จริง เดี๋ยวค่อยไปหั่นใช่
เราต้มก่อนเหรอเราต้มก่อน อันนี้ด้วยเหรออันนี้ไม่ต้องต้มเหรอ
ต้มเดี๋ยวต้องแยก ต้องแยกผักกวางตุ้งออกก่อน เพราะว่าพี่ตัวไม่ชอบกินผักกวางตุ้ง
อ๋ออันนี้ต้องหั่นเล็กๆนะ
ใช่ เดี๋ยวพี่ออกไปหั่นข้างนอก เพราะไม่งั้นถ้าหั่นตรงนี้มันก็ปนกับดินอยู่นั่นน่ะ
อืม
ล้างดินก่อน
ขอพี่นกไง
ดินดินเยอะมาก
ไม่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 หนาว
อะไรนะ
ออยขอฉี่แป๊บนึง
อ๋อแป๊บนึง เสร็จละ เสร็จละ โอเค เหลือสองคน เมื่อกี้มีสิบสองคน ไปหั่นผักก่อนนะ อุ๊ย มีโบด้วย
โม
ชิมหน่อยนะ
ชิมได้จ้ะ ลองดูถ้าชอบเดี๋ยวผมลงไปซื้อ เพราะผมมีแค่สองกระป๋องเองเอาจริงๆผมก็ไม่ได้ซื้อมาเยอะ
ไม่ไม่ได้อยากกินเยอะหรอก โอเคอยู่ นี่แอปเปิล สดสดโลละ ร้อยห้าสิบรูปี ที่เป็นเงินไทยกี่บาทเจ็ดสิบบาท แต่ที่นี่หวานมาก
ไม่ไม่ถึง
ไม่เป็นไรที่รักวางไว้นั่นแหละ เออ เดี๋ยวหั่นผักนี้ก่อน ต้มผักชอยก่อน <coughs> นี่เป็นมาม่า
ต้องเป็นอยู่ใช่ไหม
ฮะ
มันจะยัดลงในย่างอยู่นะ
เข้าใจเดี๋ยวจะหั่นเล็กๆก่อน อันนี้เป็นมัสลาเผ็ดไหม คุณจะกินอันนี้ใช่ไหม
ไม่เผ็ดใช่แต่ผมเดี๋ยวผมทำเองนะ
เออ
ไม่เผ็ดครับไม่เผ็ดมาซาลาอินเดียจะไม่มีเผ็ดเลย
เหรอ
อืม เผ็ดก็เผ็ดไม่มาก
แต่นกจะกินอันนี้ แล้วก็อันนี้ เอามาจากบ้านเหลือห่อสุดท้ายแล้ว แต่ก็ตอนนี้หั่นผักก่อน มีซอสแม็กกี้ด้วย <laughs> Record ด้วยใช่ไหม มีอยู่คนเดียวเมื่อกี้มีสิบสองคน ครั้งที่แล้วที่รักอาจจะ หั่นใหญ่ไปมันเลยต้มยาก อันนี้เดี๋ยวครั้งนี้หั่นเล็กๆ ตอนนี้อุณหภูมิกี่องศานะ
ข้างนอกเหรอลบสอง
อืม ข้างนอกลบสององศานะคะ เมื่อวานคือโหดมาก เมื่อวานลบสิบสาม วันนี้เราออกไปเดินข้างนอกกันทั้งวันนะคะ ช้อปปิ้งซื้อของฝาก เพื่อนๆ และแฟนคลับ เขาจะเอาจานมาให้เราไหมปอยว่า
โทรบอกเหรอ
ไม่เขาจะเอามาให้เราไหม ถ้า
ไม่เหรอ
ถ้าไม่เอาจานมาให้เราจะได้ลงไปเอาจานมา
เออก็เดี๋ยวก็
ปิดถ้วยมาม่าไง
อ๋อ
จริงปะล่ะ กับใส่ผัก
เอากี่ใบ
เดี๋ยวตอนที่เขาขึ้นมาก็บอกเขาก็ได้ อ๋อถ้าไม่งั้นก็ไม่ทัน
เออเออตัวได้หยิบทิชชู่แห้งมาไหม
อยู่บนนั้นน่ะ ปล่อยเห็นไหม
เนี่ยเหรอ สามอันเนี่ยเหรอ
อันนั้นก็มีในนั้นก็มีนะ
ในห้องน้ำ
ในห้องน้ำเราเห็นไหม
เห็น
เยอะไหม
เออเยอะประมาณยี่สิบแผ่น
โอเค
เอาจานปะ
เอา
แล้วก็ทิชชู่มาด้วยนะปอย จิกมา อย่าให้เขาจับได้
นกจะลวกด้วยน้ำร้อนก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยต้ม มันจะได้เหี่ยวลง ตามสูตรนกเลยนะ Prepare dinner ค่ะ ทุกท่าน อันเนี้ยผักเนี่ยมันก็คล้ายๆกวางตุ้งนะอ้วน
จ้า
แต่นกอะ ไม่กล้ากินสดหรอก เห็นดินแล้ว หนาว
กลัวมันสกปรกเหรอ
เออ กลัวมันมีแบคทีเรียมีอะไร แต่คิดว่าไม่น่าจะมีปะ มันก็ขี้คนกับขี้วัวล้วนๆ แต่มันกรอบมากเลยนะ กรอบเกรบกรอบเกรบเลยนะตอนเรานี้ เยอะอยู่ผัก กระป๋องอะไรเนี่ย
ไหนอ่าร้อยห้าสิบห้า
ร้อยห้าสิบห้า ตีเป็นเงินไทย เจ็ดสิบบาท เป็น ไอ พี เอ ปะ
ไม่ใช่ลาเกอร์ธรรมดา
Legendary Premium Strong เดินทั้งตลาดสามรอบ แล้วก็เจอ Dinner at home อยู่อินเดียนะคะ เลระดับ อากาศหนาวมากตอนนี้ ปอยเอากุญแจไปด้วยเหรอ เอากุญแจไปด้วยเลย ดีมาก มาอยู่ เจ็ดแปดวันมึงแต่งตัวดีวันสุดท้าย
แต่งตัวดีทุกวัน
ก็ใส่อยู่นะตัวเนี้ย
เหรอ แต่ยังใส่ข้างใน
อืม
รบกวนเอาคุกกี้ให้หน่อยครับ
อันไหนนี่เหรอ
ไม่คุกกี้บอกปอย
คุกกี้อันไหน
คุกกี้น้องอ่ะ
คุกกี้น้องนี่ปะ นี่
ไม่ใช่อยู่กับปอย
อ๋อ
พี่จะแยกพี่จะฉีกแยกใส่นี่
อ๋ออืม
นี่ที่แบบ
เอาหมดเลยปะ
เออเอามาพี่พี่จะฉีกใส่เนี่ย <coughs> เราเวลาเรานี่เราจะได้แบบอ๋อเออสามอยู่
อืม
เราไม่น่าจะต้องซื้อแล้วหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ใช้ไม่ได้
ใช่ พรุ่งนี้ก็วันสุดท้ายแล้วไม่ใช่เหรอ
เออพรุ่งนี้ก็วันสุดท้ายไปจิบน้ำ
อันนั้นคืออันสุดท้าย
เหรอ ยาคลายกล้ามเนื้อเหลือเม็ดสุดท้ายเหมือนกัน ตายแล้ว
กินแล้ว
แต่พาราเราหมดแล้วใช่ไหม
ข้าวมันหนูมีอยู่
รอน้ำเดือดค่ะทุกคน ตอนนี้ที่เมืองไทยประมาณสองทุ่มใช่ไหม
เองจะกินเยอะเปล่าเบียร์พี่จะได้ลงไปซื้อ
ไม่
อืมโอเคเพราะพี่ซื้อมาแค่สองพี่ถามพี่เฉยๆพรุ่งนี้คิดว่ามีคนจะเอาคืนนี้พี่ก็จะลงไปซื้อมาเพิ่ม
อืมใช่
อ่าตกใจ
<laughs> ใครอีกอ่ะอุ้ย
เอาตกใจ
เอาละ
The food's coming. Thank you.
อืม
มีแค่นี้ใช่ไหม
นะ
อาหารมาแล้วค่ะ
โชโชเลดานันดาเล
เราจะกินตรงไหน
โชโชเล เอาบนโต๊ะพลอยดีกว่า ไปพูดถึง
วางไว้บนเตียงนี้นะ
จ้า
คืออย่างช้ากว่าน้ำจะเดือด ไปล้างมีดก่อนแล้วกัน
อืมเตียง
ใช่มีคนนั่งบนเตียงใครก็ได้นั่งไหนก็ได้พี่พี่ไม่ไม่
อันนี้
ไม่พี่แค่รอรอลวกผักอย่างเดียว
อ๋อ
ที่เหลือก็ น่าจะกินได้ หรือไม่งั้นเดี๋ยวต่อไปเราก็ต้มต้มน้ำลวกมาม่าก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ค่อยต้มผักทีหลัง
อืม
ดีกว่าดีกว่าให้อันนี้พี่จะเทน้ำใส่ผัก
อ๋ออย่างเดียว
อย่างเดียวก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ค่อยเอาผักเข้าไปต้ม
เออได้ได้
เออ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะกลิ่นมันจะอยู่ใน
มันจะเหม็น อืม
ในไอ้นี่หมดเลย เดือดแล้ว
เออแสงสวยมากเลยดูเธอเห็นเฉดเฉดสีของฟ้าป่ะ ดู
อ๋อเธอนั่งต่ำแล้วมันเลยนั่นชัด
สวยเนาะ
อืม
แล้วปอยก็เอาน้ำนี้ไปเททิ้งเพราะว่ามันเป็นน้ำก๊อก ลำบากนิดนึง
เออไม่เป็นไรเมื่อวานก็อย่างนี้แหละ หรือถ้าเริ่มเวียนหัวก็บอกเดี๋ยวผมทำให้แป๊บเดียว
ไม่
ชิน กับการ ลวกผัก ถูกต้องแล้วจ้ะ
คว่ำไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวให้ปอยมันลวกมาม่าก่อนแต่ประเด็นคือถ้วยเรา
วางบนโต๊ะนั่นก็ได้
ไม่เป็นไรพี่วางไว้
อ๋อต้องไปเทน้ำด้วย
ไม่ลวกมันไว้อย่างนี้ก่อนรอจนตอนปอยไปลวกมาม่าเสร็จ ปอยต้องลวกใส่ถ้วยไหม
ไปหา
ใช่
งั้นเดี๋ยวเอา
ของเราสองอันเป็นลวกใส่ถ้วย
เอาผักออก
เอาถ้วยเพิ่มไหมเดี๋ยวผมลงไปเอาถ้วยเพิ่มไหม
ไม่เป็นไรหรอก
หนูเอาจานใหญ่มาใส่ผัก
อืม ใช่
ไปหาซื้อไอ้นี่มาให้คุณ
อะไร
Sesame seed oil น้ำมันงา
โอ้ไม่ต้องหรอก
ไม่ไปมาแล้วไม่มีไปมาไก่ปอย
ไม่มี
ปอยเอานั้นไปล้างก่อน
ไม่มีขาย
เดี๋ยวพี่ล้างให้
ขอบคุณค่ะ
ไอ้นั่นใส่น้ำเยอะได้นะพี่จะได้กินด้วย ไอ้นั่นนะ
อ๋อชีสอะเหรอ
ไอ้มีเกาหลีนะ
ไหนวะ อยู่ไหนวะ
หายใจเข้าก็ love you หายใจออกก็ไอ้เหี้ยไม่มีใครดูเลยตอนนี้
เมื่อกี้มีอยู่สิบสองคนหายไปหมดแล้ว กดยัง เออขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
แดงจากมือหนูไหม
แดงแดง อันนี้ของปอย มันเริ่มปองพองแล้ว
ใช่
เอามาให้ดูหน่อยมีคนดูแล้วสองคน ว่าถุงมันพองยังไง <laughs> ตลกมากอ่ะ
แต่ของพี่โต้ก็นี่เลยได้ปะ
ได้พี่เทใส่ <coughs> พี่เทใส่ในนั้นเลย ของพี่ตัวจะเป็นอันนี้
แต่ของป้าต้องไปเอาถ้วย
นี่ไง
อีกใบหนึ่งเพราะว่าลวกผักอยู่
อ๋อ ไม่ไม่นี่ไงเดี๋ยวพี่กินชิ้นนี้ก็ได้
ชิ้นในนั้นเลย
เนาะ
ได้
เออ ให้พี่หั่นอันนี้ใส่ไหม
เรา
ต้องโห
ฉีกฉีกไปเลยก็ได้
อืมเราต้องทำให้สวยเรามีมีด
เป็นเด็กน้ำพีอะ
ดม
ใช่ไหมมันคือตั้งโอ
อืมตั้งโอ
มันคือตั้งโอ
ป้าบอก coriander
นิดนิดหน่อยไม่เป็นไรฮะดิน
<laughs>
<laughs> มันมองใหญ่เลยอ้วนมันมองใหญ่เลย
จริงปะอันนี้ล้างไม่ออกเหรอ
มันจ้องเลยเมื่อกี้มันจ้องเลยมันประมาณแบบ
เอาออกก็ได้เอาออกก็ได้
โพแทสเซียมเหรอ
ใช่
งั้นเอาคลุกขี้ตีนไปก่อนแล้วกัน
อ๋อมันสวยอย่างนี้วะ ฟ้าใส ว้าวแล้วเส้นขอบเขามันสวยมากเลยปอยเอ้ย
เอา พี่ก็ตัดออกหมดแล้วนะพี่ว่าพี่ตัดออกหมดแล้วนะพริกเอ้ยดินเนี่ย
อ๋อฝั่งโน้นอะเข้ม
เอาพาท่านผู้ชมสองคนนี้ไปดูวิวหน่อย
มาดิ ขออนุญาตโชว์วิวนะครับ
ขออนุญาตขออนุญาตเลยค่ะ ขออนุญาต
อืม
พอไหม
อ๋อ เรื่องนี้อย่างเดียว
เออ
วิวดีมากเลยครับอ้าวหายกันไปหมดแล้ว สงสัยต้องอ้าวมากลับมาแล้วอ่ะโอเคงั้นให้ดูวิวอีกทีหนึ่ง อืม ข้างหลังเราเป็นเทือกเขาหิมาลัยนะครับ อากาศข้างนอกอยู่ที่ประมาณ
เทือกเขาไทยค่ะ
ลบสาม อากาศข้างในอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ สิบเจ็ด องศา โอ้โห น่ากินว่ะของปอย
ต้องเทใส่ต้องใส่เครื่องเลยปะ
เดี๋ยวใส่
นี่ใส่นี่ อืม ต้มมาม่าสามห่อนี่คือวุ่นวายทำยังกับทำกับข้าวเลี้ยงเพล
โอ้โห
จริง
สีสัน สีสัน
จะได้สุกเร็ว
เออ เราคิดว่าพอใช่ไหมอาหารเรา
น่าจะพอนะ
โอเค
ถ้าไม่ ถ้าไม่พอจะให้พี่สั่งเลยพี่สั่งเลยตอนนี้เพราะข้างล่างไม่มีใคร
เพราะเพราะว่าเราอิ่มตั้งแต่ตอนเที่ยง
อินเดียกิน
กลางวันอ๋อกลางวันเรากินเยอะแล้ว
เออร้านนั้นอะ
อืม
ร้านนั้นมันเลิศ
เนาะ
อ่ะของพวกเธอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันทำเองเธอทำของเธอก่อนเพราะว่าเราต้อง ไอ้
โอ้พี่ซื้อโซดามาเผื่อ
ลวกทีละคน
มันหลายอยู่ดิ
ตัวเอง
ฮะ
น้ำน่ะ
ของแกเหรอโอเค
หมายถึงว่าน้ำใส่นี่ก็เนี่ยถึงนี่เลย
อ๋อโอเค
อืม ของพี่โจ้พี่โจ้จะทำเองเปล่าคะหรือว่าให้หนูทำ ก็
เดี๋ยวพี่ทำเองครับผมอยู่
เว้ย เอามาไว้ตรงนี้ดิ
อืม เดี๋ยวพี่ค่อยใส่เครื่อง ทีหลัง
หรือใส่อะไรปะเนี่ยใส่น้ำไหมปะ
ใส่น้ำเลยก็ได้ อืม
คีบมาทันเดี๋ยวใส่นี่ รอได้ไม่ไม่ฉีก
ฉีกไหมอ่ะ ไม่ฉีกใช่ไหม
เราใช้ปิดอีกที
ไม่หมายถึงไม่ฉีกเครื่องปรุงใส่เลยใช่ไหม
ตามเส้นเลยปะ
ใส่เลยใส่ให้เต็มเลย
อ่ะ
ใส่อีก
ไปก่อน
อืม
ตามเส้น
โอเค thank you
โอ้หอมอ่ะ ของคุณหอมอ่ะอ้วน
ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้า
อ่ะต้มเผื่อใส่เข้าไปในนั้นด้วยนะ ใส่ใน
อ๋อไม่เดี๋ยวพี่จะเอาผักมาต้มอีกที เพราะว่ามันยังไม่สุกหรอก
อ่ะ อีกรอบ
อ๋อของปอยก็ต้องใส่อีกอยู่ดีมันยังไม่ท่วม
แค่นี้แหละ
เหรอ
อืม
อ๋อเธอก็ไปคว่ำ
ช้อนส้อม ช้อนส้อมไปใส่ไปคนบ้าง
วิว เราหมุนกล้องได้นะนี่ อาหารเรา แล้วก็นู่นครัวเรา เชฟปอย กระทะห้าง
อืม
นี่คือวิวด้านนอก มันก็ reflect กระจกอยู่ดี
เปิดแล้วเปิดไปดู
หนาว <laughs> ไม่ออกแน่นอน
ไม่หนาวไม่ออก
หนาว อ่ะ เปิดออกไปนิดนึง
อะไรนะครับ
วิว ทุกครั้งเลยเราเปิด คนก็จะหายไป งั้นเราไม่ให้ดูวิวละ
อันนี้ผักลวก
อันนั้นปอยใส่พี่ตัวใช่ป่ะ พี่ตัวไปทำไป ปอยไปทำให้แล้ว เดี๋ยวเราค่อยต้มผักทีหลัง
ทำอะไร คือ
มาม่าคุณอะ
เติมน้ำของ
อ๋อเดี๋ยวพี่พี่ค่อยเติมเนี่ย
อ้าว ปอยมันต้มเออต้มน้ำไว้แล้ว โอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวนกไป
ตามไปต้ม
อ๋อคุณกลัวว่ามันจะเหม็นโอเค
ไม่งั้นมันจะมีกลิ่นผักใช่
ใช่
ไม่เป็นไรพี่รอได้ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
หึ
ผักกินผักมันอยู่ในในซุปพี่ไม่ค่อยรู้สึกหรอก
อ๋อ
มันไม่ได้อยู่ใน
โอเค stop อุตส่าห์บอกว่าอย่าเปิดเพลง